เรื่องแห่งความผูกพันของเรา จากรอยยิ้มเล็กๆที่เราให้กัน คอยดูแลหัวใจและนับตั้งแต่นั้น ผ่านไปทุกวัน ผ่านเดือนและปี เรายังเจอกัน เจอกันที่เดิม ได้เติมทุกอย่างจากใจที่ดี ได้มีพลังแข็งแรงเข้มแข็งได้กว่านี้ เพิ่มพูนด้วยวันเวลา ที่แห่งนี้ ที่ทำให้สองเราเจอกัน ได้ผูกพันพึ่งพาที่แห่งนี้ ที่เติมแต่งภาพความประทับใจ ทุกเวลา ที่แห่งนี้สำหรับพรุ่งนี้จะดูดียิ่งกว่า ที่แห่งนี้ก็จะคงอยู่ในใจ ตลอดไป
บทเรียนนี่เพราะว่า <laughs> ก็เสียหายเที่ยวนี้ World Bank ก็ประเมินว่าประเทศไทยมากกว่าหนึ่งล้านล้าน
อืม
ใช่ไหมต้องใช้เงินฟื้นฟูต้องเจ็ดแสนแปดแสนล้านใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินเนี่ยมันมันก้อนมันใหญ่
ครับ
นะแล้วไอ้ส่วนที่เสียหายเนี่ย
อืม
มันก็เป็นภาคเอกชนด้วย
ครับ
นะบางโรงงานนี่หยุดการผลิตไปเลย นะฮะแล้วก็
อืม
นอกจากหยุดการผลิตเสียโอกาสแล้วลูกค้าหายไปแล้ว
ครับ
นะเขาคนที่ทำธุรกิจหมดความเชื่อถือกับเราแล้วว่าเราส่งของเขาไม่ได้เขาไปซื้อคนอื่นแล้วนะฮะ ไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่จมน้ำยังต้องกลับมาซ่อมแซมเพราะฉะนั้นไอ้ความเสียหายเนี่ยมันเยอะทุกคนก็คงมานั่งคิดว่าถ้าเกิดมันเกิดอย่างนี้ขึ้นอีกเนี่ยจะจัดการกับตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไรเช่นทำระบบป้องกันก่อนไหม
ครับ
อ่านะฮะแล้วไอ้ระบบการป้องกันที่เราเคยทำในอดีตทำไมมันป้องกันไม่ได้
ครับ
มันป้องกันไม่ได้เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าน้ำมุดมันมี นะฮะไม่ใช่น้ำ <laughs> บนพื้นมันน้ำมุดมาข้างล่างมันมีอย่างนี้เป็นต้นเราจะจัดการกับมันยังไงนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็คงจะนำไปสู่ว่าข้างหน้าเนี่ยในการรูปแบบการก่อสร้างผมว่าอย่างหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ต่อไปเนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยผมคิดว่าระบบ น้ำเข้าออกหมู่บ้านเขาเนี่ยระบบระบายน้ำเนี่ย เขาอาจจะทำไปถึงขั้นว่าเหมือนกับเป็นประตูระบายน้ำเล็กๆอ่ะ นะฮะขึ้นมาคือว่าถ้าเผื่อว่าน้ำมานะฮะเขาปิดประตู ไม่ให้น้ำข้างนอกเข้าเขาทำคันป้องกัน
อืม
แล้วก็สูบน้ำที่เราใช้อยู่ภายในหมู่บ้านออกได้อย่างเงี้ยหมู่บ้านเขาก็จะปลอดภัย
อืม อืม
นะก็อาจจะเป็นจุดขายกับทางคนที่มาจะซื้อบ้านบอกว่าเอ๊ะ ผมจะท่วมไหมก็บอกไม่ท่วมแน่นอนเอาไม่ท่วมยังไงไม่ท่วมเพราะว่าหนึ่งผมอยู่ที่สูง
ครับ
ไม่ท่วมเพราะผมไม่ใช่ทางน้ำผ่านไม่ท่วมเพราะว่าผมมีระบบเมื่อท่วมแล้วผมจัดการได้
อืม
จัดการยังไงไอ้น้ำมุดไม่มีเพราะผมทำประตูระบายน้ำภายในของผมเรียบร้อย <laughs> นะฮะประตูน้ำเล็กๆซึ่งวันนี้เราเองเนี่ยเวลาบ้านเก่าๆเนี่ยนะฮะเราไม่รู้น้ำเข้าน้ำออกบ้านเรามันมันมันอันไหนอะนะฮะแต่บ้านใหม่ๆเนี่ยน้ำน้ำเข้าน้ำออกบ้านเราไปที่ไปที่ไอ้ระบบระบายน้ำ
อืม ครับ อืม
ของของกลางเนี่ยนะฮะ
ครับผม
มันจะมีจุดเดียว เพราะฉะนั้นจุดเดียวเนี่ยบ้านที่คนมีลักษณะอย่างเงี้ยจะปิดได้ง่าย
อืม
ใช่ไหมก็ปิดอีตรงทางเข้าซะ น้ำก็ไม่น้ำมุดก็ไม่มี
อืม
ใช่ไหมฮะส่วนน้ำใช้ก็
ครับ
ระบายออกโดยวิธีการใดก็แล้วแต่
อืม
นะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะ มันจะเป็นพัฒนาการที่เกิดขึ้น ทุกคนต้องปรับตัวนี่ผมยกตัวอย่างเรื่องเล็กๆนะโรงงานอุตสาหกรรมก็ต้องเลือกแหละเลือกพื้นที่ที่ความเสี่ยงน้อยถ้าจะลงทุน สองพัน ล้าน สามพัน ล้าน ห้าพัน ล้าน หมื่นล้านก็ต้อง ก็ต้องพยายามที่จะ ดูในพื้นที่ซึ่ง ซึ่งมีความเสี่ยงน้อยพื้นที่สูงพื้นแต่ว่าสูงไปนู่นเลยไกลๆไกลตลาดไกลวัตถุดิบ นะฮะ ไม่มีระบบ ที่มารองรับนะฮะไฟฟ้าน้ำนะท่าเรือห่างไกลเขาก็ไม่ไป
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องประเมินได้และเสีย นะ
ในมิติของอ่าพวกบรรดานักลงทุนข้ามชาติอย่างเงี้ยครับเขาจะควรจะต้องมีอะไร คิดมากกว่าที่ผ่านมาบ้างในการที่จะลงทุน
คือเวลาเข้ามาทำ ถ้าลงทุนอยู่แล้วเขาคงเขาคงต่อนะฮะแต่ถ้าจะมาลงทุนใหม่เนี่ยเขาคงจะประเมินเรื่องความเสี่ยงพวกนี้เพิ่มเติม
อืม
ความเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับภัยธรรมชาติเรื่องน้ำเรื่องอย่างอื่น ความเสี่ยงจากการดูแลของภาครัฐ
ครับ
เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยภาครัฐดูแลเขาดีป่ะ
อืม
ให้ความเป็นธรรมมาเขาป่ะ
ครับ
นะฮะใส่ใจพอป่ะ แล้วหลังจากที่เกิดขึ้นแล้วแก้ไขปัญหาจริงจังไหม นะฮะอันนี้ผมว่าเขาคงเป็นองค์ประกอบครับ นะที่เขาจะตัดสินใจนะฮะแต่อย่างไรก็ตามผมก็ยังพูดอยู่เสมอนะครับว่าการทำธุรกิจเนี่ยเขาไม่ทุ่มไปที่ใดที่หนึ่ง
ครับต้องกระจายอยู่แล้ว
อ่าที่เดียวแล้วครับอ่ากระจายอย่างเราเนี่ยไอ้ความได้เปรียบในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเป็นศูนย์การผลิตรถยนต์เนี่ยต้องรักษาไว้ให้ได้
อืมครับ
นะฮะเพราะว่ายังไงเนี่ยกว่าจะสร้างระบบนี้ให้กับประเทศขึ้นมาเนี่ย
ครับ
นะฮะที่คนอื่นย้ายฐานมาผลิตในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยนะฮะเป็นเป็นเรื่องที่ดีก็ควรจะต้องต้องดูแลให้ได้ระบบเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะฮะที่ผลิตสินค้าเพื่อส่งออกนะฮะไปป้อนตลาดโลกในเรื่องเกี่ยวกับสินค้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอันนี้ผมว่าก็ต้องรักษาไว้แล้วก็ต้องต่อยอดนะฮะไม่ได้ทำแต่เฉพาะไอ้แค่ฮาร์ดดิสก์อะไรแค่นี้ <laughs> ทำต่อยอดขึ้นมาให้มันเป็น ไอตัวตัวอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่มีเทคโนโลยีดีขึ้นได้อย่างไรนะฮะ
อืมครับ
นะฮะอันนี้อันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ควรควรจะต้องทำต่อนะฮะอะไรที่มันเป็นมันเป็นกลุ่มมันเป็นคลัสเตอร์มันเป็นสิ่งที่เขามาลงทุนรวมกันอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าต้องต่อยอดให้ได้